ครับ สวัสดีครับ อยู่กับลุงน้อยชาวไร่ ถอดแล้วครับ ท่อนะ ถอดออกจาก ZT เนี่ย ZT ใส่ของเดิมนะ แต่กอง เอาของแมกนัมมาใส่กอง ZT อยู่โน่น ZT แปลงสภาพเป็นเดิมๆลองเพื่อนจะลองมาใส่แมกนัม มี FC ขอมานะลุงน้อยก็ลองเลย เดี๋ยวต้องรื้อหมดเลยนะ รื้อหมดเลยนะท่อ ข้างๆนี่ด้วยรื้อ ดูที่จะใส่ได้หรือเปล่าต้องลองดูด้วย ลุงน้อยก็ว่าได้นะดูแล้วจะรื้อยาวเลย โอ้โหนี่ดำไม่ได้เช็ดเลยน้ำมันเปื้อน ครับเดี๋ยวมารื้อกันเลยจะได้ลอง มันยังถอดนะ ติดมาแล้วก็ต้องถอด ติดอะไรอ่ะ นี่ น็อตเต็มเลยนะ ถอดมาจะจำได้ป่ะไม่รู้ว่าอยู่ไงมั่งอะ
นี่อะไร
ทุกอย่าง ลอง เอาอันนี้เหล็กไหล เอา เก็บไว้ให้ดีนะ เก็บไว้ให้ดีชุดเนี้ย ดู โยกเยกกัน มีน็อตไงวะเนี่ย
โอ้
โอ้โห
อะไรอะ
น้ำระเบิดเลย <laughs> ถ่ายน้ำมาน้ำดิน้ำเขียวดีจังเลย มีอีก มีปัญหา คือสวิตช์ไฟไง ทำยังไงอะ สวิตช์ไฟอะ ไฟน้ำยุบนะ โอเค ครับ ถอดเสร็จแล้วนะตอนนี้ ก็จะโล้นๆอย่างนี้เลย ถอดออกแล้วนะโล้น อันนี้ลุงน้อยทำสีใหม่นะ ทำเมื่อวาน เป็นสี แล้วก็ทำให้ตัวนี้ใหม่ด้วยเนี่ย ดัดให้ตรงตอนแรกที่เขามา มันไม่ตรง มันแข็ง เดี๋ยวลองดัดตรงใหม่ อันนู้นทำ ZT ทำนะลองทำแล้วนิ่ม เวลาเราขึ้นสายพานอะนิ่ม ทำพร้อมกันเนี่ย เดี๋ยวลุงน้อยใส่ก่อนนะ มาโกนเปลี่ยนสีใหม่ อุ๊ยเดี๋ยว หรือไม่นั้นใส่ ครับก็ใส่ไกลเสร็จแล้วยังเหลือใส่กอง ต้องถอดลงเลยนะ ตัวซุ้มตัวนี้ก็ติดนะเนี่ยติดซุ้มเห็นไหม ซูมภาพไปเห็นไหมเนี่ยติดซุ้ม ต้องถอดออกหมดอ่ะ ไม่งั้นใส่ไม่ได้อ่ะ ถอดซุ้มออกเหลือลงเลย เป็นรถย่ำนาเลย ลองวิ่งสักพักขึ้นมาลองเสียงเดี๋ยวก็ใส่กลับคืน แล้วนั้นค่อย เปลี่ยนท่อใหม่เอา เพราะท่อนี้มันติดไปมันต้องให้ห่างอีกหน่อย ห่างประมาณ1 นิ้วไม้บรรทัดนะ กำลังสวยอะ ครับนี่นะก็ อู่ช่างน้อยอะไหล่สร้าง ท่อสวยๆเลย เดี๋ยวลุงน้อยใส่ ไอดีก่อน เดี๋ยวได้มาลองฟังเสียงกัน โอ้โห เข็มขัดรัด เดี๋ยวเอาเข็มขัดก่อน ครับ ประกอบได้แค่นี้นะ ที่เหลือส่วนหลังนี่ติดท่อ ประกอบไม่ได้แล้ว ประกอบได้แค่นี้ก็ยังดีเนาะ เปลือยท้าย ก็ดูสวยไปอีกอย่างนึง ครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกัน นี่นะที่ลุงน้อยทำใหม่อะที่ว่า เนี่ย ตัวขึ้นสายพานเนี่ย ตอนแรกเขาคดคดงองอ ไปทำตรงใหม่เลย2 อัน ทำสองหางเลยเพื่อนทำทีเดียว เมื่อวานทำพักนึง เครื่องไม่ได้ล้างเลยยังเปื้อน เดี๋ยวว่างก่อนเดี๋ยวจะล้าง นี่นะเพื่อนอะไรที่เหลือ นี่ตัวนี้ด้วยถอดออกติด แล้วก็น็อต นี่นะเพื่อน ไม่ค่อยหอบเท่าไหร่นะเดี๋ยวลุงน้อยลองเบาอย่างนี้ก่อน โอ้หอบแล้วเพื่อนต้องเบา สวยๆเลยเพื่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเข้าไล่ด้วยลุงน้อย เดี๋ยวดูก่อนนะจะได้ถ่ายมาฝากเพื่อนๆว่า ช่วงวิ่งอ่ะ พอจะลั่นขนาดไหนอ่ะ นี่นะเพื่อน อู่ช่างน้อยอะไหล่สร้าง ก็ ไอดี 2,100 บาท นี่สติ๊กเกอร์สวยๆเลย ลุงน้อยขอเขาเพิ่มมานะสติ๊กเกอร์ อย่างก็จะหอบดีกว่าแซดทีมเพื่อนๆ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ทุกไลค์คือกำลังใจของลุงน้อย ฝากกดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับวิดีโอชุดนี้ก็ สวัสดีครับ